แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พยานฟังทีนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นยังไงบ้างครับดูลงก็มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดอยู่เหมือนกันนะครับขอไม่ให้คุณ หนักแน่น1.5อย่างมั่นคงหน่อย EQ ดีนิดนึง แล้วก็มี mindset แบบคนสวยหรือคนรวยหน่อยครับแล้วดวงคุณที่ปังแบบโคตรมากสุดไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สองนะครับเป็นไงบ้างครับดูลมก็ มันก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง ปล่อยวางเรื่องความรักให้เป็นครับ และอย่าผิดเซอร์ก็มีแล้วก็เด็ดเดี่ยวในเป้าหมายหน่อยแล้วดวงคุณจะดีเองนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่3มานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรที่ drop นิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดูและดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องขยันหน่อย ภาพลักษณ์ดีและอย่าอารมณ์แรงนะครับโดยรวมคุณจะปังพอตัวเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุด1 2 3เป็นไหนเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีที่ ดวงไพ่ ชุดที่1เด่นสุดนะครับว่าตามไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันในการโปรดกดไปของขวัญอาจารย์ได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีรพัชน์หมอดูมินี่ สวัสดีครับ